รู้หรือไม่ว่าเกมใน Flippity เขาทำกันอย่างไร วันนี้เราจะพาไปลองทำกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ
เราชื่อแป้ง มีใครคิดเหมือนเราหรือเปล่า ว่าการที่เราไม่รู้ ใช่ว่าจะเรียนรู้เองไม่ได้
คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนทำเกมใน Flippity ตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เริ่มแรกเปิดมาที่หน้า Google แล้วพิมพ์คำว่า Flippity แล้วกดค้นหาค่ะ เลือกที่ตัวแรกค่ะ เข้ามาแล้วจะเจอหน้านี้ค่ะ หน้านี้จะมีเทมเพลตเกมหลากหลายให้เลือกใช้นะคะ แล้ววันนี้แป้งจะเลือกเป็นเกม Flippity Quiz Show ค่ะ หน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็คลิกที่ Instruction ค่ะ แล้วจะเจอเป็นหน้านี้ค่ะ อาจะเป็น สี่ สเต็ปที่จะสร้างเกมและนำเกมไปใช้ค่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราก็จะกดที่ This Template ค่ะ มันก็จะเปิดเป็น Google Sheet ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะมากดกันที่ปุ่มทำสำเนาค่ะ หลังจากกดปุ่มทำสำเนาแล้วมันก็จะขึ้นสำเนาใน Google Sheet ให้แบบนี้ค่ะ
ในส่วนที่สามารถเปลี่ยนได้ก็จะเป็นในส่วนของ name ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกคำถามและก็คำตอบเท่านั้นค่ะ ส่วนอื่นๆไม่สามารถแก้ไขได้ เช่น สีพื้นหลัง หรือแบบเพิ่มลบคอลัมน์ไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้การสร้างเกมกันแล้ว อย่างแรกเราต้องหาข้อมูลกันก่อนค่ะ ว่าข้อมูลแต่ละอย่างที่เราอยากจะนำไปใส่ในเกมมีอะไรบ้าง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
จากนั้นเราก็นำข้อมูลไปใส่ที่ช่องคำถาม ส่วน name เราอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย
ในส่วนของการใส่รูปค่ะ หารูปมาจาก Google ที่มีนามสกุล เจ พี จี หรือว่า พี เอ็น จี ก็ได้ค่ะ โดยก๊อปลิงก์ข้างบนนะคะ แต่ก่อนอื่นก็จะกดตรงนี้ก่อนค่ะ Open Image in New Tab มันจะขึ้นเป็นแท็บอย่างนี้มาให้ค่ะ แล้วเราก็ Copy ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขียน Image ไว้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาลิงก์ที่เราไปก๊อปไว้อะค่ะ มาใส่แบบนี้เลย Enter ค่ะ แล้วก็ใส่คำตอบ
ตัวที่ใส่รูปอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ เราจะทำหัวข้อแรกนายกรัฐมนตรีของไทย ใน question ที่ หนึ่งร้อย กับ question ที่ ห้าร้อย นะคะ เสร็จแล้วเรามากันที่ไฟล์ค่ะ กดไปที่แชร์ค่ะ ไปที่คำว่าเผยแพร่ไปยังเว็บ กดเผยแพร่ค่ะ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแถบข้างล่างค่ะ Get เอ่อ get the link here เรามาที่ลิงก์ค่ะ แล้วก็กดค่ะ พอกดแล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ เราลองเล่นดูค่ะ อืม ไม่ขึ้น ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องไปแก้ที่ไฟล์สำเนาใหม่นะคะ ลองดูอีกข้อนึงค่ะ เนี่ย ก็เป็นการเล่นแบบนี้ค่ะ เอ่อ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ บางข้อคำถามอาจจะไม่มีรูปภาพก็ได้ค่ะ และอาจจะแบบเอาลิงก์วิดีโอมาแทรกแทนก็ได้ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบสนุกสนุกกัน อ่า เป็นประมาณนี้ค่ะ เกม Flippity แบบสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสื่อเกมการเรียนการสอน เกมการศึกษาในห้องเรียนได้ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับวันนี้เราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมไม่มากก็น้อย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ